สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตา ความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธา ที่กำลังติดตามรับฟังและรับชม ช่วงรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทางสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ทุกท่านนะครับเป็นประจำเราได้กลับมาพบกันนะครับ ในเรื่องราวต่างๆที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทรงโปรดเล่านะครับ ให้พวกเราเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อให้พวกเราได้ศึกษา หาความรู้แล้วก็เพิ่มพูนอีมาน นะครับให้กับชีวิตของพวกเรานะครับเพราะว่าอัลกุรอานนั้น หาใช่ว่าประทานมาให้พวกเราอ่านเอาแค่เพียงผลบุญอย่างเดียวไม่นะครับไม่ได้เป็นจุดประสงค์ที่ประทานมาให้เราอ่านรับผลบุญเพียงอย่างเดียวแต่ว่าหากเราได้ศึกษา เราได้หาความรู้นะครับเราได้เข้าใจอัลกุรอานก็ยังเป็นทางนำนะครับเป็นฮิดายะห์ให้กับเราด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องราวที่พระองค์ได้ทรงเล่าเอาไว้นั้นนะครับให้เราได้น้อมนำเอามาปฏิบัตินะครับให้อะกีดะห์ของเรานะครับ มันมีความแข็งแกร่ง เหมือนกับคนในอดีตกาลนะครับ เหมือนกับคนที่เป็น บุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เมื่อเราฟังเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้เป็นคนที่มี จริยธรรมมีจรรยามารยาทที่ดีงามแล้วก็มีอีมานนะครับมีศรัทธาที่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นเรื่องราวที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับในหลายๆตอนที่ผ่านมาเกี่ยวกับ กลุ่มชนหนึ่งที่เป็นบานีอิสราเอลนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เล่าเอาไว้ใน อดีตกาลนะครับในเรื่องของอัศฮาบุลอุคดูดเนี่ยนะครับที่เป็นเรื่องราวในอดีตแต่ว่าเมื่อเราเอามาคิดเอามาพิจารณาแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าคนในอดีตเนี่ยนะ การอีหม่านการศรัทธาใน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในพระเจ้านั้นนะครับไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะมาทดแทนหรือว่ามาชดเชยให้กับเขาได้ถึงแม้ว่าเขาจะต้องเสียชีวิตไปก็ตามนะครับเช่นเรื่องราวที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับว่าเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับที่ มีการศรัทธานะครับอีหม่านในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อกษัตริย์รู้ก็ต้องการที่จะสังหารนะครับแล้วก็หาต้นตอว่าไอ้ข่าวคราวหรือว่าการอีหม่านการเชื่อ ศรัทธาอย่างนี้เนี่ยไปเอามาจากไหนนะครับโดยเริ่มสืบเสาะจากคนใกล้ตัวก่อนนะครับว่าเอาแก เคยไม่สบายอยู่นะแกเคยเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วแกก็หายมาแก ไปทำยังไงถึงได้หาย เด็กคนนี้ก็บอก คนทหารมหาดเล็กคนนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าก็เด็กคนนี้เนี่ยรักษานะ รักษาจนกระทั่งอะไรจนกระทั่งหายแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาศรัทธาเขารักษาโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องอีหม่านจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาถึงจะอีหม่านเขาถึงจะรักษาให้ นะเขาขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รักษาเยียวยาให้พอกษัตริย์ได้รับรู้ก็ไปหาเด็ก เด็กเอาแกไปเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นี่มาจากไหน มาสอนคนที่ออก นอกเรื่องนอกกรอบที่ฉันได้วางเอาไว้ฉันได้เชื่อไปเอามาจากไหนเด็กคนนี้บอกว่ามาจากบาทหลวง กษัตริย์ก็ไปหาบาทหลวงคนนี้นักพรตคนนี้นะแล้วก็ไปสืบไปถามแล้วโอ้ถ้าแกเชื่ออย่างนี้แกต้องกลับมาสู่ศาสนาเดิมที่เหมือนกับพวกเรานะถ้าหากว่าแกไม่กลับมาสู่ศาสนาเดิมเหมือนกับพวกเราแกตายนะ บาทหลวงก็บอกว่าไม่เอาไม่เอายังไงฉันก็ ขอยืนหยัดอยู่กับศาสนานี้นะศรัทธาอยู่กับศาสนานี้กษัตริย์ก็ใช้ให้ทหารเอาเลื่อยวางไปบนหัวแล้วก็บนหัวแล้วก็เลื่อยผ่ากลางลำตัวนะครับออกเป็นสองซีกด้วยกัน พี่น้องครับหลังจากนั้นก็กลับมาหา คนใกล้ตัวนะมหาดเล็กใกล้ตัวว่าแกเองก็เหมือนกันแกก็ต้องกลับมาสู่ศาสนาเดิมนะถ้าหากแกไม่กลับมาแกก็ต้องอะไรแกก็ต้องตาย มหาดเล็กก็บอกไม่กลับยังไงฉันก็ขออยู่ศาสนานี้แหละเป็นศาสนาที่ถูกต้องนะฉันหายมาจาก พระเจ้านะทรงรักษาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักษาให้หายมาฉันก็ต้องเชื่อฉันก็ต้องอีหม่านอ้าวแต่ไม่งั้นแกก็ตายไปอีกคนก็เอาเลื่อยวางบนกลางศีรษะแล้วก็เลื่อยออกเป็นสองซีกด้วยกันนะครับในสุดก็ตายจนกระทั่งเด็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่ มาสอนให้กับพวกเราให้พวกเราได้รู้ว่า คนที่อีหม่านคนที่ยืนหยัดในอดีตกาลเนี่ยนะครับที่เป็นศาสนาที่อัลลอฮ์ได้เล่าเอาไว้เนี่ยกว่าอิสลามจะมาถึงพวกเราเนี่ยนะครับ ผ่านการเสียสละของคนในแต่ละยุคผ่านการเสียสละของคนในแต่ละสมัยนะครับ มาในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่เขาอีมานคนที่เขาศรัทธาเขาก็อะไรไม่ทิ้งศาสนาเดิมนะครับเขาไม่ทิ้งศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถึงแม้ว่าจะต้องออกจากบ้านนะหลบหนีแม้กระทั่งตัวท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองจะต้องอพยพจากมักกะฮ์มาที่มะดีนะห์นะครับต้องมาเสี่ยงกับอันตรายต้องมาเจอกับสิ่งต่างๆศัตรูมากมายเลยที่จะสังหารที่จะเอาชีวิตนะครับวางค่าหัววางค่าตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ อูฐเป็นร้อยๆตัวให้เอามากลับมาให้ได้ไม่ได้ยังมีชีวิตจับเป็นไม่ได้ก็ให้จับตายกลับมานะครับ ทุกคนต้องเสียเขาเรียกต้องเสียสละทั้งหมดเลยความสุขส่วนตัวความสบายส่วนตัวทรัพย์สินส่วนตัวอิสลามถึงได้มาถึงพวกเราเพราะฉะนั้นเมื่ออิสลามมาถึงพวกเราแล้วเนี่ยนะครับเราจะรักษาอิสลามเนี่ยเอาไว้อย่างไร ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานก็คือเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เห็นเป็นเยี่ยงอย่างว่าอิสลามเนี่ยมาถึงพวกเราเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะ ถ้าหากว่าเราเป็นคนมักง่าย ถ้าหากว่าเราเป็นคนมักง่ายกับอิสลามเนี่ยนะเราเป็นคนมักง่ายอิสลามจะเหลือต่อไปให้ถึงคนรุ่นหลังจากเราอีกไหมทั้งที่คนก่อนจากพวกเราเนี่ยเขาถูกเลื่อยเอาเลื่อยวางเลื่อยออกร่างกายเป็นสองซีกด้วยกันเขายังยอมเพื่อที่จะให้อิสลามอยู่ ถึงแม้ว่าเด็กคนนี้ที่ผมได้เล่าให้กับพี่น้องฟังเนี่ยนะครับเด็กคนนี้จะต้องเสียชีวิตไปแค่เพียงหนึ่งชีวิตแต่ต้องการที่จะให้คนอีกเป็นหมื่นๆแสนๆชีวิตนั้นได้อีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็ยอม นะครับ หลอกลวงให้เอากษัตริย์รวมคนเอามาให้เต็มไปหมดพื้นที่เลยนะครับแล้วก็มีบอกวิธีการว่าฆ่าเขาเนี่ยไม่ได้ยากอะไรหรอก ฆ่าเขาเนี่ยไม่ได้ยากเพราะว่าอะไรกษัตริย์เนี่ยไม่อยากจะฆ่าเพื่อที่จะ ให้คนที่มีแนวความคิดอย่างนี้เนี่ย หมดไปจากโลกใบนี้จะได้เหลือความคิดของกูอย่างเดียวกูจะได้ยิ่งใหญ่อยู่คนที่คิดนอกเหนือจากกูเนี่ยจะต้องไม่มีนะครับ เขาคิดอย่างนั้นนะแต่จะทำลายเด็กคนนี้เท่าไหร่ก็ไม่ตายเอาขึ้นบนเขาโยนเขาลงมาก็ไม่ตายพวกตัวเองตายจะเอาขึ้นไปลงไปในทะเลไปโยนลงในทะเลเรือก็แตกพวกตัวเองตายเด็กคนนี้ก็กลับมาเด็กคนนี้ก็บอกว่าทำไม่ยากหรอกที่จะให้ตายเนี่ย เป็นการวางแผน เพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้ผู้คนนั้นได้อีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยพร้อมเพรียงกันก็บอกว่าถ้าจะฆ่าฉันนะไม่ได้ยากหรอกเอาฉันไปตึงแล้วก็ยิงธนูแต่นี่ก่อนที่จะยิงลูกธนูยิงลูกดอกออกมาที่มาปักที่อกฉันเนี่ยต้องกล่าวว่าบิสมิลลาฮิร็อบบิลกุลามี นะต้องกล่าวว่าโอ้ด้วยกับนามฉันจะยิงลูกธนูลูกดอกลูกนี้เนี่ยเพื่อที่จะฆ่าชีวิตของเด็กหนุ่มคนนี้นั้นด้วยนามของอัลลอฮ์ที่เป็นพระเจ้าของเด็กหนุ่มคนนี้ เด็กหนุ่มคนนี้ถึงจะตายนะฉันถึงจะตายต้องทำอย่างนี้นะถ้าอยากให้ฉันตายต้องทำอย่างนี้นะเอาคนมาเยอะๆเลยวางแผน กษัตริย์ก็รู้ไม่เท่าทันนะครับรวมเอาเด็กมา รวมเอาคนมาแล้วก็ทำตามที่เด็กหนุ่มคนนี้บอกเสร็จแล้วทำเด็กก็ตายพอตายอ้าวนี่ไง สามารถที่จะฆ่าได้ด้วยกับนามของอัลลอฮ์แสดงว่าอัลลอฮ์นี่ไม่ใช่ธรรมดานะเพราะว่าอะไรอ่ะจะเอาไปโยนบนเขามันยังไม่ตายเลย แล้วก็ จะเอาไปทิ้งทะเลมันก็ยังไม่ตายมันก็ยังกลับมาได้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอพูดเอาลูกดอกยิงแค่จับอยู่ผูกมัดแล้วก็เอาลูกดอกยิงแล้วบอกด้วยกับนามของอัลลอฮ์นามของพระอัลลอฮ์ที่เป็นพระเจ้าของเด็กคนนี้เนี่ย มันดันตายแสดงว่าอัลลอฮ์ไม่ใช่ธรรมดา คนพวกนี้อะไรอีหม่านทั้งหมดเลยนี่คือจุดประสงค์ของเขาเขาอะไรเขาได้รับความสำเร็จแล้วที่เขาสามารถที่จะดะวะห์เรียกร้องคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยมาเป็นมุสลิมได้แค่เพียงหนึ่งชีวิตกับลูกดอกหนึ่งลูกดอกเท่านั้น นะครับแต่เขาได้คนมารู้จักอัลลอฮ์เป็นหมื่นเป็นแสนในวันนั้น นะครับ เป็นหมื่นเป็นแสนในวันนั้นนะพอกษัตริย์เห็นอย่างนี้โอ้ไม่ไหวแล้วนะครับขึ้นเลยนะ มันตายไปแล้วแต่ว่ามันยังทำให้คนเนี่ยไปเชื่อมันได้เนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันไม่รู้จะเอาชนะมันยังไงทำยังไงอ่ะสั่งทหารเลยนะสั่งทหารเลยว่าให้ขุดหลุมขึ้นมาแล้วก็ จุดไฟเอาไฟมารวมแล้วก็จุดไฟให้ อะไรลุกช่วงโชติที่สุดเลยแล้วก็โยนทุกๆคนเลยเอาไอ้ทุกๆคนที่มันอีมานมันศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อพระเจ้าของเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยลงไปใน หลุมเพลิงทั้งหมดเลย นะ โยนลงไปให้หมดเลยนะไฟที่กำลังอะไร รอดไฟที่กำลังลุกช่วงโชติชัชวาลนะครับด้วยกับอะไรสาเหตุที่พวกเขานั้นปฏิเสธที่จะกลับมาสู่ศาสนาเดิมของพวกเขานะครับ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับได้มีถึงอะไรรวมถึงเอาไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ว่าคนในนั้นเป็นหมื่นเป็น70,000นะครับในบางริวายะเนี่ยนะครับมากมายเลยแต่ว่าลอวะลัมนะครับพี่น้องครับสถานที่อยู่ตรงไหนเราไม่ต้องไปนั่งใส่ใจคนที่ถูกโยนลงไปในวันนั้นมีจำนวนเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องไปนั่งใส่ใจแต่ว่าเยอะไหมให้เชื่อว่าเยอะก็แล้วกันแล้วก็อิบรอข้อคิดที่เราได้รับจากเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ก็คือว่าอะไรอ่ะคนเสียสละชีวิตหนึ่งคนของเขาเพื่อที่จะให้คนคนอื่นเนี่ยอีหม่านเหมือนกับเขาแค่นั้นแหละนั่นคือเรื่องราวที่เราจะได้ นะครับที่เป็นสาระธรรมที่เราจะได้พี่น้องครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในกลุ่มชนที่อีหม่านที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้นที่ถูกอะไรล่ะถูก คำสั่งให้ขุดหลุมเพลิงมาแล้วถูกจับโยนลงไปเนี่ยนะครับโดยกับการทดสอบอย่างเงี้ยก็มีอะไรมี ในจำนวนบุคคลเหล่านี้เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังให้นมลูกอยู่ นะครับ ที่กำลังให้นมลูกอยู่แล้วเธอก็เป็นผู้ที่อีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเธอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกทดสอบด้วยนะ ถูกทดสอบด้วยในวันนั้นในวันที่กษัตริย์ได้ใช้ให้ทหารที่ปฏิเสธนั้นได้ขุดหลุมเพลิงออกมานะครับ มีริวายะนะมีการรายงานนะครับเอาไว้นะครับถึงจุดยืนของสตรีผู้นี้ที่มีความอดทนที่จะอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งที่เธอนั้นฮีนามาอารอดัตอัรรุญู อันเมากิฟีฮาบะดะอันอัชฟะกอตอาลานัฟซีฮานะวะรอดีฮา คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในวันนั้นเธอก็ตะโกนนะวันที่เห็นลูกธนูปักอกของเด็ก หนุ่มเนี่ยนะและเด็กหนุ่มคนนี้ได้ตายเธอก็ตะโกนแซ่ร้องออกมาว่าอามันนาบิร็อบบินกุลามนะเราอีมานด้วยกับพระเจ้าของเด็กคนนี้แล้วเราเชื่อเราศรัทธาแล้วกับพระเจ้าอามันนาบิลลานะ เราอีมานเราศรัทธานะอามันนาบิร็อบบินกุลามเราอีมานเราศรัทธาและหนึ่งในจำนวนนั้นมีเธออยู่ด้วย แต่ในขณะเดียวกันเธอมีลูกน้อยที่กำลังให้นมอยู่พี่น้องครับ พอ กษัตริย์ใช้ให้ขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วและเพื่อที่จะให้โยนเธอลงไปเพราะเธอก็เป็นคนที่อะไรกล่าวนะเป็นคนที่ ตะโกนออกมาว่าอีหม่านศรัทธาด้วยนะครับแต่ว่าด้วยกับความที่เธอเนี่ยนะเป็นห่วงสงสารลูกของเธอที่เลอะลูกก็กำลังกินนมลูกก็ยังเล็กอยู่นะบะดานอัชฟากอตอาลานัฟซีฮาวารอดีฮาสงสารนะเป็นห่วงตัวเองแล้วก็สงสารลูกน้อยของเธอนะที่เธอกำลังให้นมอยู่เนี่ยที่นะ แล้วก็เธอก็ต้องการที่อยากจะยอมไปเถอะยอมรอดให้รอดไปนะบอกจะกลับไปสู่ศาสนาเดิมเพื่อที่จะ หนึ่งเพื่อที่จะไม่ตายตัวเองชีวิตตัวเองอยู่สองลูกน้อยๆก็ยังอะไรยังจะได้รอดไปด้วยถ้าเธอรอดลูกของเธอก็รอดนะครับเธอก็ต้องการที่จะ กลับไปสู่ศาสนาเดิมเพื่อเพียงเหตุผลนี้ นะครับเพื่อเพียงเหตุผลนี้นะแต่ว่าในขณะที่เธอคิดแล้วเนี่ยนะครับ เด็กน้อยคนนี้เนี่ยนะครับ ก็พูดกับแม่ของเขาขึ้นมาว่านะ วะบัซัตฟีนัฟซิฮาอะไรอัลกูวะวะซอบรุอะลาซาลิกันบาลาวะมินตินกันกะลิมาตนะเด็กคนนี้ก็พูดขึ้นมาว่าอะไรอิสบิรียาอุมมาฮูแม่จ๋าแม่อดทนเหอะนะแม่อดทนเหอะฟะอินนะกีอาลันฮักเพราะแม่เนี่ยอยู่บนความจริงอยู่บนสัจธรรมแล้ว นะแม่ไม่ต้องกลัวที่จะตายไม่ต้องกลัวที่จะเจ็บจะปวดแล้วแม่ก็ไม่ต้องกลัวว่าลูกจะตายไม่ต้องเป็นห่วงใครทั้งนั้นนะครับ เนี่ยนะหลังจากนั้นเป็นไงเธอก็โยนตัวของเธอพร้อมกับลูกของเธอลงไปในหลุมเพลิงหลุมนี้ พี่น้องเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่คือแรงศรัทธานะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าเอาไว้ว่าถึงกลุ่มชนกลุ่มนี้ที่เรียกว่าอัศฮาบุลอุคดูดเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มชนที่อีมานศรัทธาหรือว่ากลุ่มชนที่ บางคนก็บอกว่าที่อัลลอฮ์พูดที่ว่าอัศฮาบุลอุคดูดในที่นี้ก็คือหมายถึงคนที่ขุดหลุมนะครับไม่ใช่คนที่ถูกโยนลงไปในหลุมเพราะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอายะห์เอาไว้นะครับในอายะห์อื่นเอาไว้ที่บ่งบอกถึงว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงลงโทษผู้ที่ขุดหลุมเอาไว้นั้นอัศฮาบุลอุคดูดนักวิชาการตัฟซีรส่วนมากจึงบอกว่าหมายถึงคนที่ขุดหลุม นะไม่ใช่คนที่ถูกโยนลงไปในหลุมวัลลอฮุอะลัมนะครับแต่ว่าเรื่องราวต่างๆเราก็ได้ข้อคิดมานะครับพี่น้องครับ สิ่งที่เราได้รับนะจากการ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาเล่านะครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอะไรประการที่หนึ่งเลยนะครับว่าความสำคัญของการที่เราจะเลี้ยงดูลูกหลานของเราให้เขามีความเสียสละให้เขามีความรับผิดชอบร่วมกับเรารักษาศาสนาเอาไว้เนี่ยเหมือนกับเด็กน้อยคนเนี้ยว่าแม่ตายไปเถอะจะตายก็ให้ตายแต่ตายให้ตายอยู่กับการศรัทธาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แล้วกันไม่เป็นอะไรยอมตายไปเถอะเห็นไหมครับ เรา จะเลี้ยงลูกของเราเนี่ยได้อย่างนี้ไหมนะครับหรือว่าจะจูนหรือพอเวลา พอมาแล้วเนี่ยจูงมือกันหนีเลยนำหน้าแม่หนีเลยไม่เอาด้วยเราแบบนี้แม่จะดึงเอาไว้ก็ไม่อยู่ลูกเราจะเป็นแบบไหนนะครับถ้าหากว่าจะให้อยู่กับหลักการอิสลามแล้วก็เสียชีวิตนะครับเราจะเลี้ยงอย่างไร หรือว่าเราจะถ้าอิสลามอยู่ตรงนี้เขาจะจูงมือเราหนีออกไปว่าไม่ไหวเราเป็นมุสลิมนี่มันยุ่งมันยากมันอย่างงุ้นมันอย่างนี้เขาจะดึงเราออกจากอิสลามหรือว่าเขาจะยอมตายกับเราพร้อมกับมีอิสลามเป็นมุสลิมอยู่ในศาสนาของเราอยู่ที่การเลี้ยงดูของเราครับพี่น้องครับฝากกับพี่น้องนะครับว่านี่คือสิ่งที่เราได้รับแบบสรุปเลยที่ว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับที่อัลลอฮ์ได้เล่าเอาไว้ฝากกับพี่น้องเอาไว้นะครับว่า มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่อยู่ในตัวอักษรหรือว่าในเส้นบรรทัดแล้วมันไม่มีชีวิตชีวาอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มาฟื้นฟูอีหม่านศรัทธาให้กับพวกเราทั้งสิ้นนะครับวันนี้รายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานคงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม